สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับลุย Díaz กับ โมฮัมเหม็ด Salah นะครับผมก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวาของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็จะมาลองเล่นเขาทั้งสองกันนะครับก่อนที่จะไปรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อ่า เราจะมาเล่นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับในทีมมีถึงห้าคนนะครับมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยครับโอเคครับมาดูกันครับแล้วก็มีหลุยส์ ซัวเรสด้วยครับมาเซอร์ไพรส์กันว่าจะเป็นปีไหนนะครับผมโอเคครับ อ่าเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม ค่าพลังหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมตอนนี้เทรนสามสิบแล้วเนาะค่า โอ วี อาร์ ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เลยนะแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมค่าพลัง โอเคครับสมบัตินะครับคุณสมบัติก็จะมีการเร่งความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับความเร็วในการวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่าการทำประตูหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับขออภัยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับแล้วก็ลูกโทษนะครับหนึ่งร้อยสิบหกลูกวอลเล่หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็การส่งลูกไกลหนึ่งร้อยยี่สิบหกการส่งลูกใกล้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับการมองหนึ่งร้อยสามสิบห้าการเปิดบอลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดฟรีคิกเก้าสิบหกเส้นโค้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมการเลี้ยงลูกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหก อ่าการควบคุมบอลนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปฏิกิริยาหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับความว่องไวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าประกบนะครับเก้าสิบ ห้าสิบเก้าแล้วก็สมดุลหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับแท็กเกิลแบบยืนหกสิบห้าสไลด์แบบแท็กเกิลหกสิบเอ็ดการรับรู้เจ็ดสิบห้าการโหม่งแปดสิบหกนะครับความแข็งแรงนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับความก้าวร้าวนะครับเก้าสิบห้าแล้วก็กระโดดนะครับผมหนึ่งร้อยสามนะครับผม อ่าคุณสมบัติภายในนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ขยันในเกมบุกกลางขยันในเกมตั้งรับกลางนะครับกำหนดท่าสกิลก็คือจะเป็นรูเล็ตนะครับฉลองท่าดีใจก็จะเป็นการชนกำปั้นนะครับหรือว่าสั่นกำปั้นนะครับแล้วก็อ่าพลังแฝงห้า ห้าชนิดเลยนะคนนี้นะครับก็จะมีเห็นแก่ตัวนะครับเล่นบอลกับตัวเองได้ดีนะครับแล้วก็จะเป็นยิงปั่นโค้งนะครับยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงลูกเร็วนะครับแล้วก็จะเป็นอ่ายิงไซด์ก้อยนะครับ ส่วนสกิลที่ boost นะครับก็จะเป็นความว่องไวนะครับผมตัวนี้ไม่มีมงกุฎนะครับโอเคครับมาสรุปจากการลองเล่นกันนะครับผม สรุปจากการลองเล่นนะครับจบสกอร์นะครับผมให้เก้านะครับปั่นโค้งผมให้เก้าจุดห้านะครับยิงไกลผมให้เก้านะครับโหม่งผมให้เจ็ดเนาะหาช่องผมให้เก้าเนาะเปิดบอลผมให้เก้าจุดโทษนะครับผมให้ S บวกฟรีคิกไม่แนะนำแล้วก็ยืนตำแหน่งให้ S บวกนะครับ ความไวนะครับผมให้เก้าสปีดต้นผมให้เก้าจุดห้านะครับความคล่องตัวนะครับก็จะจะให้ เก้าจุดห้า แล้วก็ใช้สกิลผมให้สิบเนาะแข็งแกร่งผมให้เก้านะครับความอึดเก้านะครับเป็นผู้เล่นระดับ S นะครับผมว่าตัวนี้อ่ามันยังมันยังจะสุดก็ไม่สุดจะจะดีก็ไม่ดีเนาะเลยให้อยู่ในระดับ S นะครับแล้วก็อ่าเรื่องความไวนะครับก็คืออ่า มีสปีดต้นที่ดีนะครับแต่ไปเรื่อยๆกองหลังเขา วิ่งตามทันนะครับผมผมเลยให้ความไวเก้าแต่ว่าสปีดต้นในการออกตัวนะครับผมเป็น เก้าจุดห้า เนาะความคล่องตัวก็ถือว่าดีนะครับผมใช้สกิลดีเลยเป็นผู้เล่นห้าดาวนะครับผิวนะครับยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับเรื่องการจบสกอร์ผมให้เก้าเพราะว่าอ่าบางจังหวะอาจจะยังยิงติดเซฟอยู่นะครับผมแต่เรื่องปั่นโค้งถือว่าคมนะครับผมผมเลยให้ เก้าจุดห้า นะครับยิงไกลก็เหมือนกันนะครับยังติดเซฟอยู่แต่โหม่งผมให้เจ็ดเนาะก็ถือว่ายัง ยังมีแบบ อ่าหม่งไม่ค่อยเข้าอ่ะครับผมแต่ว่าหม่งได้นะครับหาช่องถือว่าโอเคนะครับผมอยู่ในระดับที่ดีเนาะเปิดบอลก็ถือว่าแม่นนะครับผมถ้าเล่นกับลุยดีอาร์ตนะครับตัวนี้เปิดบอลให้ดีอาร์ตหม่งดีมากนะครับผมเป็นผู้เล่นห้าดาวเนาะความความอึดเก้าขีดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ลุยดีอาร์ตนะครับตัวนี้เทนสามสิบนะครับก่อค่า โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ skill boost คือความว่องไวนะครับ อ่าคุณสมบัตินะครับก็การเร่งความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลยนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับการทำประตูนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับการยิงลูกไกลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับลูกโทษนะครับเก้าสิบหกแล้วก็ลูกวอลเล่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะการส่งลูกใกล้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกการส่งลูกไกลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับการมองหนึ่งร้อยสามสิบสามการเปิดบอลหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเส้นโค้งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ฟรีคิกนะครับแปดสิบหกนะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยห้าสิบการควบคุมบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับปฏิกิริยานะครับ ห้าสิบสามนะครับการประกบห้าสิบนะครับความว่องไวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับสมดุลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับแท็กเกิลแบบยืนหกสิบสามนะสไลด์แบบแท็กเกิลนะครับห้าสิบห้าการรับรู้นะครับสี่สิบห้านะครับแล้วก็การโหม่ง เก้าสิบสี่นะครับผมความแข็งแรงหนึ่งร้อยเก้านะแล้วก็ความก้าวร้าวหนึ่งร้อยหกแล้วก็กระโดดนะครับผมหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูคุณสมบัติภายในกันนะครับคุณสมบัติภายในนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักนะครับเจ็ดสิบสามนะครับเกมบุกสูงเกมตั้งรับกลางนะครับผมแล้วก็รูเล็ตนะครับถ้าดีใจเอ้ยถ้า skill ถ้าดีใจก็คือยืนเด่นนะครับผมอ่าคุณสมบัติมีสามอย่างนะครับก็จะมีเห็นแก่ตัวเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูตูจากที่ไกลนะครับเห็นแก่ตัวก็เหมือนเดิมนะครับเล่นบอลด้วยตัวเองดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปจากการลองเล่นกันนะครับผม จบสกอร์นะครับผมให้ เก้าจุดห้า นะครับปั่นโค้งผมให้ เก้าจุดห้า ยิงไกลผมให้เก้านะครับโหม่งผมให้ แปดจุดห้า นะครับหาช่องผมให้ เก้าจุดห้า เปิดบอลผมให้เก้านะครับจุดโทษนะครับผมให้ S บวกฟรีคิกไม่แนะนำนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งให้ S บวกนะครับความว่องไวนะครับผมให้สิบนะครับสปีดต้นผมให้ เก้าจุดห้า นะครับคล่องตัวผมให้สิบใช้ skill ผมให้สิบเนาะแข็งแกร่งผมให้แปดนะครับความอึดผมให้อ่าเก้านะครับแล้วก็ผู้เล่นระดับ S บวกนะครับตัวนี้ผมว่าโอเคกว่าโมเมดซาร่านะครับเรื่องการจบสกอร์นะครับถือว่าโอเคแล้วก็ยิงปั่นโค้งอ่าได้ดีนะครับยิงไกลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ลูกโหม่งนะครับมีเด่นนะครับดูเป็นอ่าลุยดีอาร์นะครับเป็นตัวที่เล่นลูกโหม่งได้ดีนะครับผมแล้วก็หาช่องโอเคนะครับเปิดบอลก็ถือว่าโอเคนะครับผมมีความไวสูงนะครับเป็นผู้เล่นที่ใช้ความคล่องตัวได้ดีนะครับแต่ว่าติดอย่างเดียวคือเขาอ่าอาจจะบางนิดนึงนะครับด้านการแข็งแกร่งก็ผมเลยให้แปดเนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับระหว่างโมเมดซาร่ากับ อ่าลุยดีอาร์ตผมว่าลุยดีอาร์ตโหดกว่านะครับผม ในความคิดส่วนตัวนะผมว่าลุยดีอาร์ตโอเคกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นทั้งสองคนกันครับก่อนจะไปลองเล่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อให้มันขึ้นฟีดเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นเขากันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาใน rank กันนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับผม โอเคครับ มาดูกันนะครับ ของผมก็จะมาในแผนนะครับ สี่สามสาม นะครับ Holding นะครับ ส่วนเขาก็จะมาในแผนนะครับ สี่สามสาม นะครับ เป็น สี่สามสาม อ่า Attack เนาะของเขานะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับ เราได้เขี่ยก่อนเนาะ โอ้โห กดสติกเกอร์ใส่ก่อนเลยนะครับ เป็นการอ่าทำลายความมั่นใจของศัตรูนะครับ แล้วแต่อ่าเขาเรียกอะไร จิตวิทยาของใครของมันนะครับ การส่งอีโมจินี่ถือว่าเป็นการทำลายสมาธิศัตรูได้ดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าเป็นการที่แบบว่าเขาเรียกอะไร ไม่ควรทำเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็ เป็นการทำลายสมาธิเนาะ แต่ว่าเราก็อย่าเสียสมาธิแค่นั้นพอ ลุยโซเลสให้มาลูกนี้ลอยกินเรียบร้อยครับผม พูดยังไม่ทันจบแล้วก็นำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ โอ้โห ขึ้นนำนะครับ ดูภาพช้ามัวแต่ขี้โม้นะครับ ดู ซาร่าไหลมาให้รอยคีนพลิก เอ้ย ลุยโซเลสพลิกแล้วไหลให้รอยคีนเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ อืม ถ้าเป็นอลองโซ่มันจะเป็นคอมโบลิเวอร์พูลพอดีเลยนะครับ ในนี้ก็จะมี อ่า Díaz นะครับผม โมเมดซาร่า ลุยโซเลส แล้วก็จะเป็น อ่า ฟานไดกับอลองโซ่นะครับผม ห้าตัวนะครับที่เรามีนะ อยู่ในคลิปนี้นะครับ มาดูกันนะครับ กุลิบมา ขึ้นเกมมานะครับผม ฟานบาเทน คีนประคองอยู่ คีนสกัดสวย ลูกนี้กุลิบยังไงติดคีนอีกทีนึง ซาโบต้าไหลมาที่ Díaz Díaz จี้มาแล้ว ให้มาในโดยลุยโซเลส ลุยโซเลสหลบมาสวยแล้วไหลให้ Díaz Díaz จี้เข้ามา Díaz ใช้ skill ไหลมาแล้วก็ยิงติด แล้วก็เป็นลุยโซเลสตีลังกาเรียบร้อยเลยนะครับ สองศูนย์ นะครับ ดู โอ้โห เป็นการขึ้นเกมของ อ่า ลุยโซเลสนะครับ ปั้นมากับมือนะครับ ปั้นมาเอง แล้วก็ไหลให้ Díaz ลากมานะครับ Díaz ให้มาลูกนี้ยิงพลาดแล้ว แต่ว่าบอลเข้าทางซัวเรสตีลังกา โอ้โห สวยนะครับ กลับมาที่แอนฟิลด์นี่โหดทุกทีนะครับผม ลุยโซเลสนะครับผม มาครับ เป็นสามประสานที่โอเคนะ แต่เสียดายลุยโซเลสไม่น่าจะมาปีไอคอนสักสักตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ผมได้มาก็เป็นปีปีบัคเนาะ โอเค สวยลูกนี้เป่าไหลมา คีนให้มา ลุยโซเลสให้มาที่กุลิบ กุลิบใช้ skill แล้วไหลมาให้ที่โมเมดซาร่า ซาร่าวนอยู่ ติดแบเมอร์ แบเมอร์ลากขึ้นมา แบเมอร์ไหลมาให้ คีเวล คีเวลวนอยู่ คีเวล อย่างติดอลองโซ่ อลองโซ่สวยนะครับผม ซาร่าให้มากุลิบ ให้มาที่ซัวเรส ซัวเรสไหลมาที่ซาร่า ให้มาที่ซัวเรสอีกทีนึง ซัวเรสยกให้มาที่กุลิบ โอ้โห เข้าหน้ากูตัวเลย ไม่รู้ว่าตีนหรือบอลนะครับ โอ้โห ติดเซฟนะครับ ลูกนี้กุลิบเตะมุมมาโดนมา แล้วก็มง โอ้โห ลุยซัวเรส เอ้ย เปาลินี่นะครับ ขออภัย เปาลินี่เกือบทำประตูที่สามนะครับโยนอีกทีนึง เปาลินี่ตั้งมาที่ ฟานไดยิงติดเซฟเออติดบล็อก ลูกนี้ซาร่าให้มาสวยซาร่าไหลเข้ามาในฟานไดโอ้โหจับบอลไม่อยู่อีก ยังไง จบครึ่งแรกนะครับนำอยู่ สองศูนย์ นะครับกุกขิกกุกขิกไปมาเนาะ ฟานไดจะเอาก็เอาไม่ได้ทีนะครับ ทั้งติดบล็อกสองรอบจับบอลไม่ได้อีกนะครับผม โมเมดซาร่า ขึ้นเกมมา ให้มาที่โมเมดซาร่าฟานบัตเทน จ่ายติดซาโบต้ายังได้อยู่ไหลมา ให้มาข้างในซาร่า ฟานบัตเทนโอ้โหลงมาต่ำแล้ว ไม่มีตัวจบสกอร์เนาะจอร์จเบสจอร์จเบสหลบมาในแล้วก็ยิงติดคาฟูเป่าให้มา ซาร่าให้มาที่ลุยโซเลสลุยโซเลสวนอยู่ลุยโซเลสยังไงติด มิลิตาโอ้ยลองโซ่กดผิดเนาะอลองโซ่กดเสียบนะครับผมอลองโซ่ล้มหัวทิ่มไปเลย จังหวะนี้ฟานบัตเทนให้มาที่กุลิบ กุลิบไหลเข้ามาข้างในอลองโซ่นี่ไงผู้ปิดทองหลังพระนะครับผม เก็บกินหมดเลยอลองโซ่เกมรับดีมากเนาะ ลูกนี้โยนมาแล้วก็ลงลงก็เรียบร้อยเลยนะซารับไม่ได้หรอกนะซาบอกพอเหอะลูกนี้ยอมแล้วนะครับดู นะซาได้แค่ชูมือขึ้นมานะครับ ยิงแสกหน้าเลยนะครับผม เปลี่ยนตัวนะครับเอาคีนออกเอาเซดอฟเข้ามาอลองโซ่ให้มาที่คาฟู คาฟูคืนอลองโซ่ไหลมาที่ฟานได ให้มาซาร่าซาร่าเซดอฟดีอาร์ดีอาร์หลบมาสวยลูกนี้ดีอาร์จี้มาดีอาร์ดีอาร์ดีอาร์เตะยังได้อยู่อลองโซ่ยิงซ้ำอีกทีอือซาร่าหันตูดให้บอลทำไม ถ้าเก็บลูกเมื่อกี้ยังมีโอกาสได้อีกลูกได้ซ้ำอีกทีนะ โอเค เอาใหม่นะครับผม ขึ้นเกมมาฝั่งขวานะครับฮาคิมี่ ซาร่าใช้ skill ซาร่าจี้เข้ามาไหลเข้ามาข้างในเบสเบสวนให้ซาร่าอีกทีนึง ซาร่า โดนโดนซาโบต้าตัดบอลมาลูกนี้กุลลิบขึ้นเกมมาโดยลุยโซเลสยกมาให้ที่ดีอาร์ดีอาร์ใช้ความเร็วมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้ skill หลบมาแล้วก็ยิงเรียบร้อย สามหนึ่ง นะครับโดยลุยดีอาร์ตนะครับผมผมชอบภาคผิดเป็นรูเบนดีอาร์ตนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอ่าฟังในนี้ก็ขออภัยนะครับมันมีผิดผิดถูกๆมั่งเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักนะครับสมองไม่เบอร์เบอร์พักผ่อนน้อยนะครับ อ้าวจบ จบแล้วนะครับเขาออกเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูให้จบแหละเผื่อมีสกอร์เพิ่มเนาะ เปลี่ยนลุยโซเลสออกโอ้โหไม่มีคนแบกดีเงี้ย โอ้โห เอาลุยโซเลสออกเอาฟาร์มเทนลงมานะครับผม โอเคเดี๋ยวดูให้จบเกมนั่นแหละครับจบนาทีที่เก้าสิบนะครับผมเดี๋ยวค่อยอ่ามาปิดคลิปทีหลังเนาะโอเคครับกุลิบขึ้นมา จังหวะนี้ไหลมาฟานบัตเทน ให้มาเตโอไหลมาที่ฟานบัตเทน ฟานบัตเทนยกมาลูกนี้เบสหม่งตั้งแล้วให้กุลิบยิงติดนาซานะครับผม โอ้เตะมุมอีกทีนึง ลูกนี้ยังไง เห็นแล้ว บอดโยนไป หมุงเสยมา ไหลมาข้างใน เรายังสกัดกันอยู่ คุกคิกไปมา แล้วก็ยิงอีกทีแล้วโดนติดโดยนัสซานะครับ แล้วก็จบเกมที่ สามหนึ่ง นะครับผม โอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็มันก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เห็นช็อต Salah หรืออะไรมากมายนะครับ แต่ว่าช็อต combo ลิเวอร์พูลช่วงต้นเกมก็โอเคนะครับ ก่อนจะได้ประตูที่หนึ่งเนาะ ชิงกันไปมาแล้วจบที่คีนนะครับ แล้วก็มีประตูที่สองนะครับ ก็จะเป็นอ่า ลุยโซเลสเนาะ เป็นการขึ้นทำมาแล้วซ้ำโดยการตีลังกานะครับ แล้วก็จบที่รูเบนดีอาร์นะครับ ใช้ความเร็วเนาะ combo ลุยโซเลสนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ